เปิดห้องมากลิ่นแบบมันตีหน้าเลยว่าแบบว่าเฮ้ยเธออาบน้ำแล้วเธอสะอาดแล้วผมเธอหอมกลิ่นเนาะหอมมากและที่สำคัญหอมนานสระแล้วผมนุ่มลื่นค่ะ และนี่คือ Rejoice 3 in 1 ค่ะ สูตรนี้นะคะเขาจะเป็นสูตรแชมพูเซรั่มและก็น้ำหอมค่ะแรกเปิ้ลใช้สูตรโรสเจจูนะคะกลิ่นอันนั้นก็คือเป็นกลิ่นกุหลาบใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าหอมแล้วมาเจอ Rich Smooth กลิ่นนี้แบบหอมมากหอมติดที่นอนหอมติดหมอนแล้วแบบเวลาแฟนจับผมแล้วผมมันนุ่มลื่นแล้วนางก็ชอบมาดมผมเอ้ยคือดีเขาจะผสมน้ำมันอาร์แกนค่ะ หอมยาวนานค่ะแล้วก็ผมนุ่มลื่นนะคะถึง48ชั่วโมงเลยแล้วก็บำรุงล้ำลึกค่ะกลิ่นแบบมันตีหน้าเลยว่าแบบว่าเฮ้ยเธออาบน้ำแล้วเธอสะอาดแล้วผมเธอหอมมากคือแบบกลิ่นมันหอมไกลยาวนานมากบอกตรงๆคือถ้าใครใช้แล้วจะรู้เลยว่ากลิ่นนางแบบแรงมากดีมากหอมมาก ตำค่ะ